เราจะมาทำสโคนสูตรง่ายๆอร่อยๆกันนะครับ สโคนสูตรนี้มีจุดเด่นอยู่ที่กลิ่นหอมของข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็แป้งสาลีโฮลวีตครับ วิธีการทำไม่ยาก รับประทานเฉยๆก็อร่อยแล้วครับ หรือใครอยากจะเสิร์ฟคู่กับครีม หรือแยมผลไม้ก็เข้ากันได้ดีครับ เริ่มต้นจากการที่เรานำ rolled oat นะครับหรือข้าวโอ๊ตเนี่ยครับมาบดสับนะครับในเครื่องบดสับก่อน หลังจากที่เขาละเอียดได้ประมาณหนึ่งนะครับ เราเปลี่ยนอุปกรณ์จากใบมีดนะครับ แบบนี้ เป็นใบมีดพลาสติกแบบนี้ครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการขึ้น dough นะครับ หลังจากนั้นใส่แป้งสาลีโฮลวีตแป้งสาลีไม่ฟอกขาว ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายคาราเมลครับ ส่วนผสมของแห้งนะครับเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ เราใส่เนยนะครับ เป็นลักษณะของเนยเย็นที่หั่นเป็นก้อนนะครับ ส่วนผสมตอนนี้จะมีลักษณะเป็นเหมือนเนื้อทรายนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆ เราจะถ่ายมาใส่ชามผสมนะครับ หลังจากนั้นใส่ลูกเกดแล้วก็ตามด้วย buttermilk ครับ buttermilk นะครับจะเป็นส่วนประกอบที่เอาไว้ใช้ทำแพนเค้กทำวัฟเฟิลทำสโคนนะครับ จะเป็นนมที่มีลักษณะเปรี้ยวอ่อนๆนะครับ มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆ แต่ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้ ง่ายนิดเดียวครับ เราใช้นมสดแทนนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ อย่างสูตรนี้เราใช้ buttermilk หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะครับ เราก็สามารถทดแทนด้วยนม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็บีบมะนาวลงไปหนึ่งช้อนชาครับ เอาละครับ เราจะใส่ buttermilk ลงไปนะครับนะฮะเขาจะมีลักษณะข้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้พายยางครับคลุกเคล้าให้ส่วนผสมจับตัวกันดีครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดเตาอบไว้ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเราจะนำสโคนเนี่ยครับออกมานะครับคลึงเล็กน้อย แล้วก็นำคัตเตอร์เนี่ยครับชุบแป้งสาลีนะครับ กดสโคนออกมาเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ ก่อนนำเข้าอบนะครับ เราทาเนยละลายบนผิวหน้าครับ สองร้อย องศาเซลเซียส เราอบสโคนของเราเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราพักให้อุ่นๆก็พร้อมรับประทานครับสำหรับพลแล้วนะครับสโคนสูตรนี้เนี่ยจะมีรสชาติหวานอ่อนๆ โดดเด่นที่กลิ่นหอมของข้าวโอ๊ตแล้วก็แป้งสาลีโฮลวีตนะครับ เราจะแค่ป้ายเนยรับประทานนะครับ หรือจะเสิร์ฟกับแยมผลไม้ก็เข้ากันได้ดีครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ